Well, we need Greenland for national security purposes. I've been told that for to it. But if they do, they should give it up because we need it for national security. That's for the free world. I'm talking about protecting the free world. We need them for economic security. The Panama Canal was built for our military. That was a big mistake. Giving the Panama Canal to Panama was a very big mistake. Changing the name of the Gulf of Mexico to the Gulf of America. What a beautiful name.
วันนี้พูดกันถึงเรื่องของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่เพิ่งจะสาบานตนรับตำแหน่งไปเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเดินหน้าเอาจริงนะคะกับสิ่งที่เขาเคยลั่นวาจาเอาไว้ก่อนสาบานตนทรัมป์จะยึดเอาคลองปานามากลับมาเป็นของตัวเองทรัมป์จะเปลี่ยนชื่ออ่าวเม็กซิโกให้เป็น อ่าวอเมริกาแล้วก็ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยทรัมป์ต้องการกรีนแลนด์ให้เป็นส่วนหนึ่งของความมั่นคงของสหรัฐอเมริการวมไปถึงทรัมป์ต้องการให้ประเทศแคนาดามาเป็นรัฐที่ 51 ของสหรัฐ หรือว่านี่จะเป็นการล่าจักรวรรดิของอเมริกาในยุค 2025
A short time from now, we are going to be changing the name of the Gulf of Mexico to the Gulf of America, and we will restore the name to the Gulf of America.
Make America Great Again นะคะกลายเป็นสโลแกนที่ทรัมป์ใช้ในการหาเสียงตั้งแต่สมัยแรกเรื่อยมาจนถึงสมัยที่ 2 Make America Great Again ทำให้อเมริกากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง แต่ในความหมายของทรัมป์อาจไม่ได้ต้องการเพียงแค่ให้อเมริกายิ่งใหญ่กลับมาอีกครั้ง แต่อาจเป็นการหมายถึงการขยายอาณาเขตของอเมริกาให้ยิ่งใหญ่ไปกว่านี้อีกครั้งหนึ่งด้วย
I was saved by God to make America great.
ไม่เพียง แต่สื่อกระแสหลักเท่านั้นนะคะ ทรัมป์ยังใช้สื่อสังคมออนไลน์เป็นตัวปั่นให้เหล่าสาวก MAGA หรือว่า Make America Great Again ขยายวงของแผนการที่จะขยายอาณาเขตของตัวเองออกไป โดยเฉพาะการโพสต์ภาพแผนที่สหรัฐแล้วก็แคนาดาที่ปกคลุมด้วยธงเดียวของอเมริกา อีกทั้งยังขยายดินแดนขึ้นไปจนถึงแถบอาร์กติก แล้วก็ลงใต้ไปยังคลองปานามาด้วย ซึ่งทรัมป์ยังปกป้องแนวคิดการขยายดินแดนของตนนะคะด้วยการกล่าวอ้างอิงไปถึงบิดาผู้ก่อตั้งประเทศสหรัฐอเมริกาที่พวกเขาเองก็มีแนวความคิดในการขยายดินแดนในช่วงเวลานั้นด้วย อย่างเจมส์เมดิสันประธานาธิบดีคนที่ 4 ของสหรัฐเคยเขียนเอาไว้เมื่อปี 1787 ว่า extend the sphere หรือว่าขยายขอบเขตของดินแดน แล้วคุณจะสามารถกระจายลัทธิหัวรุนแรงทางการเมืองและปกป้องสงครามชนชั้นได้ ส่วนโทมัส เจฟเฟอร์สัน บิดาผู้ก่อตั้งสหรัฐอเมริกาก็เคยกล่าวเอาไว้ในพิธีสาบานตนเมื่อปี 1805 ว่ายิ่งสมาคมของเรามีขนาดใหญ่เท่าไหร่ มันก็จะยิ่งถูกสั่นคลอนโดยคนในชุมชนได้น้อยลงเท่านั้น และนับจากนั้นเป็นต้นมาสหรัฐก็ขยายอิทธิพลข้ามทวีปด้วยความเร็วแบบทวีคูณ ยึดครองดินแดนของชาวอินเดียแดงและเม็กซิโก ขยายไปถึงฝั่งตะวันตกติดแปซิฟิก ขยายต่อไปจนยึดฮาวาย เปอร์โตริโก แล้วก็เกาะอื่นๆได้ด้วย และนั่นก็คงเป็นอุดมคติที่ทรัมป์กำลังนำมาปรับใช้ในยุคจักรวรรดิอเมริกา 2025 นี้เช่นกัน สุนทรพจน์ที่ทรัมป์กล่าวเอาไว้ในพิธีสาบานตนมันก็เป็นเหมือนกับการ manifest นะคะหรือว่าเป็นกฎแห่งการดึงดูด ยิ่งพูดย้ำๆพูดซ้ำๆมันก็จะทำให้สิ่งนั้นเนี่ยมาหาเราจริงๆ ทรัมป์ต้องการทำให้อเมริกายิ่งใหญ่ไม่เพียงแต่บนผิวโลก แต่หมายรวมถึงการไปปักธงของสหรัฐอเมริกาบนดาวอังคารด้วย คนที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้อาจจะมองว่าทรัมป์บ้าหรือเปล่า อาจจะมาเยาะเย้ยแนวคิดในการผนวกกรีนแลนด์เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐอเมริกา แต่หากว่าลองมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ของสหรัฐนะคะ นักการเมืองอเมริกันหลายคนแล้วค่ะ ที่ต้องการจะผนวกให้กรีนแลนด์เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐมาโดยตลอด ย้อนความกลับไปตั้งแต่ปี 1867 ที่รัฐมนตรีต่างประเทศเวลานั้นวิลเลียมซีเวิร์ดบอกหลังจากที่ควักกระเป๋าเงินเพื่อซื้อ阿拉สกาบอกว่าเขาอยากจะขอซื้อกรีนแลนด์แล้วก็ไอซ์แลนด์มาจากเดนมาร์กด้วย หรือแฟรงคลิน รูสเวลต์ก็สนใจเกาะแห่งนี้ จนกระทั่งปี 1946 ในยุคของเฮนรี่ ทรูแมนก็ได้เสนอเงินให้กับเดนมาร์ก 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อซื้อกรีนแลนด์ แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นผล นักการเมืองอเมริกันในอดีตมองว่ากรีนแลนด์ไม่เพียงแต่มียุทธศาสตร์ที่สำคัญในด้านความมั่นคงบนภูมิภาคอาร์กติก เพราะว่าอยู่ใกล้กับยุโรปมากที่สุด แต่ยังอุดมไปด้วยทรัพยากรแร่ธาตุมหาศาลรวมไปถึงแร่ rare earth ซึ่งไม่กี่วันที่ผ่านมานี้น้ำแข็งของกรีนแลนด์ละลายลง เผยให้เห็นแร่ธาตุใต้ดินเป็นจำนวนมากที่สหรัฐเองก็ต้องการ แต่ว่าโลกในปัจจุบันก็แตกต่างจากในอดีต อาจไม่ได้คำนึงถึงแค่สิ่งเหล่านี้อีกต่อไป สำนักข่าว Politico วิเคราะห์นะคะว่าเหล่าผู้สนับสนุนผู้มั่งคั่งของทรัมป์โดยเฉพาะในแวดวงเทคมองคุณค่าของกรีนแลนด์ไม่เพียงแต่ในด้านภูมิรัฐศาสตร์หรือว่าแร่ธาตุมหาศาลเหล่านั้นเท่านั้น หากแต่พวกเขามองถึงการแก้ปัญหาทางจิตวิญญาณต่อความทุกข์ยากในปัจจุบันของเรา วิธีการนี้จะเป็นหนทางในการมุ่งไปสู่จุดหมายให้กับประเทศซึ่งไร้จุดมุ่งหมาย ดูจะเป็นเรื่องไม่ได้ง่ายนักนะคะ ที่จะให้แคนาดาเนี่ยเข้ามาเป็นดาวดวงที่ 51 บนผืนธงชาติของอเมริกา เรื่องนี้นักวิเคราะห์จาก Lowy Institute เองเขาก็มองนะคะว่าดูจะเป็นแท็กติกของทรัมป์ในการเจรจาต่อรองซะมากกว่า เพราะว่าทรัมป์เองเนี่ยก็ไม่พอใจ ที่สหรัฐอเมริกามีการจ่ายเงินเป็นแสนๆล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อความมั่นคง รวมไปถึงความมั่นคงของประเทศแคนาดาด้วย แล้วก็ยังใช้เรื่องนี้เนี่ยมาเป็นผลประโยชน์ต่อรองในเรื่องของการเจรจาภาษีศุลกากร รวมไปถึงเรื่องความมั่นคง บริเวณพรมแดนระหว่างสหรัฐและแคนาดาด้วยค่ะ
The president's comments yesterday and the directive he has issued to examine the trade relationship between Canada and the United States while
จัสติน ทรูโดนายก รัฐมนตรีแคนาดา ที่ต้อง ประกาศลาออกเพียงแค่ไม่กี่วันก่อนทรัมป์จะสาบานตนรับ ตำแหน่ง ดูเหมือนว่านี่จะเป็นความพยายามที่จะทำอะไรสักอย่างของนักการเมืองฝ่ายขวาของสหรัฐ
exploring the possibility of tariffs.
ที่มีอีลอน มัสก์อภิมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกกำลังเดินเกมกดดันอยู่ด้วยหรือไม่ หรือบางคนก็มองว่าทรัมป์เพียงต้องการล้อเลียนทรูโดก็เท่านั้น เหมือนกับว่าเขาต้องการจะเป็น ผู้นำในสนามเด็กเล่น
From this day forward, our country will flourish
ที่ทำให้ทุกคนเป็นกังวลไปกับ
and be respected again all over the world.
มันแต่มันหาใช่ภัยคุกคามที่แท้จริงไม่ และดูเหมือนว่าชาวอเมริกันในหลาย ๆ รัฐเองก็ไม่ได้ต้องการจะมีรัฐใหญ่เท่ากับแคนาดาแบบนั้นค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นเช่นนั้นรัฐแคนาดาก็จะมีอิทธิพลมหาศาล แล้วก็จะได้งบประมาณไปมากจนเกินไป สหรัฐภายใต้ผู้นำอย่างโดนัลด์ทรัมป์ต้องการที่จะเคลมเอาคลองปานามา กลับมาเป็นของสหรัฐ แต่ผู้นำของปานามาก็เน้นแบบหัวเด็ดตีนขาดแล้วว่าสิ่งนั้นไม่มีวันจะเกิดขึ้นได้ สหรัฐเป็นผู้สร้างคลองปานามาแห่งนี้ก็จริงนะคะ หลังจากที่ฝรั่งเศสต้องถอนตัวออกไป เพราะว่าล้มละลายในการก่อสร้างในระยะแรก สหรัฐเนี่ยทุ่มงบประมาณการก่อสร้างไปมากกว่า 15,500 ล้านบาท หรือเทียบเท่า 284,000 ล้านบาทในสมัยนี้ และทรัมป์ยังอ้างในสุนทรพจน์แรกหลังพิธีสาบานตน ว่ามีผู้คนที่ต้องเสียชีวิตมากกว่า 38,000 ชีวิตในระหว่างการสร้างคลองปานามา ที่แม้ว่าจะทำเพื่อประโยชน์ของตัวเอง ที่เรือสินค้าอเมริกันเนี่ยจะได้ไม่ต้องอ้อมลงไปที่แหลมตอนใต้ของอเมริกาใต้ ประหยัดงบประมาณให้กับเรืออเมริกันไปได้มากกว่า 3 เท่าตัวก็ตาม โดยย้อนกลับไปประธานาธิบดีธีโอดอร์ รูสเวลต์เป็นผู้เริ่มนำพาสหรัฐเข้าไปขุดคลองปานามา เชื่อมมหาสมุทรแปซิฟิกและแอตแลนติกเข้าหากัน ในระหว่างปี 1904 ถึง 1914 ก่อนที่จะมีการส่งมอบคลองปานามานี้กลับคืนให้กับปานามา ในวันที่ 31 ธันวาคม 1999 ภายใต้สนธิสัญญาระหว่างกันที่ไม่ได้มีข้อกำหนดที่อนุญาตให้สหรัฐเข้ามาครอบครองคลองหลังจากนั้นได้ แต่ทรัมป์ก็มีการกล่าวอ้างว่ามันเป็นความโง่เง่าของเราที่ส่งคลองนี้กลับคืนให้ปานามา เพราะคำมั่นสัญญาเลื่อนลอยที่ปานามาให้ไว้ และนั่นก็ทำให้ในเวลานี้เนี่ยจีนเข้ามามีอิทธิพลอย่างมากต่อปานามา เราจึงต้องการมันคืน อีกทั้งปานามายังเก็บค่าผ่านทางแพงเสียเหลือเกิน ผู้นำปานามาประธานาธิบดีโฮเซราอูล มูริโตก็ตอบโต้ทรัมป์ทันทีค่ะว่านี่คือสมบัติของปานามาไม่มีวันที่ชาติใดจะเข้ามามีอิทธิพลหรือว่ามาแทรกแซงเราอย่างที่ทรัมป์กล่าวอ้างได้ แม้ว่าทรัมป์จะไม่ได้พูดถึงรายละเอียดนะคะว่าเขาจะเอาคลองกลับมาเป็นของอเมริกาได้อย่างไรแต่เขาก็ไม่ตัดความเป็นไปได้ ที่จะใช้การทหารหรือว่ากำลังทางเศรษฐกิจเพื่อขยายดินแดนของตน ขณะที่นักวิเคราะห์จากสถาบันคลังสมอง Atlantic Council ในกรุงวอชิงตันดีซีบอกว่าหนทางเดียวที่ทรัมป์จะเอาคลองกลับมาได้ก็คือจะต้องไปขยายการลงทุนที่นั่นด้วยเม็ดเงินมหาศาลไม่ว่าจะเป็นการลงทุนทางตรงหรือทางอ้อมของคลองปานามาเพื่อขยายอิทธิพลให้หนักขึ้น แต่อีกหนึ่งเรื่องที่มีความน่าสนใจมากๆและอาจจะเป็นประเด็นขัดแย้งระหว่างทรัมป์และปานามาที่ทรัมป์อาจจะอยากต้องการเอาคืนก็ได้นั่นก็คือว่าย้อนกลับไปในช่วงปี 2018 เนี่ยทรัมป์เคยมีข้อพิพาทกับปานามาค่ะทรัมป์เคยต้องสละชื่อโรงแรม Trump International Hotel แล้วก็ชื่อตึก Trump Tower ในปานามาหลังจากที่มีข้อพิพาทกับเจ้าของโรงแรมยักษ์ในปานามานี่จึงอาจเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะคะที่ทรัมป์เดินหน้าเอาคืนเพื่อกู้หน้าของเขากลับคืนมา
What a beautiful name.
เปลี่ยนชื่ออ่าวเม็กซิโกให้กลายมาเป็นอ่าวอเมริกาเกิดขึ้นแล้วคำถามคือมันทำได้จริงๆหรือเปล่าต้องบอกว่าในทางเทคนิคเรื่องนี้สามารถทำได้ค่ะเพราะว่าไม่มีกฎหมายสากลที่จะมาระบุชัดเจนนะคะว่าน่านน้ำสากลหรือว่าพื้นที่พิพาทใดควรจะต้องมีชื่ออะไรเพราะฉะนั้นสหรัฐสามารถทำได้อย่างแน่นอนแต่ดูแล้วไม่น่าจะมีประชาคมโลกชาติไหนที่จะเรียกพื้นที่ตรงนั้นว่าอ่าวอเมริกาตามทรัมป์ค่ะ พูดแบบให้ได้เห็นภาพชัดเจนกันมากขึ้นนะคะก็เหมือนกับกรณีน่านน้ำทะเลจีนใต้ที่จีนเป็นผู้กำหนดชื่อเรียกหรืออย่างเกาะเตี้ยวหยูของจีนที่จีนเรียกแต่ญี่ปุ่นเรียกเกาะนั้นว่าเกาะเซนกากุนั่นเอง แต่แม้ว่าจะไม่มีกฎหมายระหว่างประเทศใดที่จะกำหนดว่าพื้นที่น่านน้ำสากลหรือพื้นที่พิพาทใดจะต้องเรียกว่าอะไรแบบชัดเจนแต่ก็มีหน่วยงานที่เรียกว่า International Hydrographic Bureau หรือว่า IHB เป็นผู้กำหนดมาตรฐานชื่อและแก้ไขข้อขัดแย้งต่างๆ แล้วก็ในวันอังคารที่ผ่านมาหน่วยยามสหรัฐได้มีการเปลี่ยนชื่อเรียกเป็นอ่าวอเมริกาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งแน่นอนนะคะว่าชื่ออ่าวอเมริกาก็จะกลายมาเป็นชื่อทางการในเอกสารทางการต่างๆของสหรัฐแต่ไม่ได้หมายความว่าประชาคมโลกจะต้องยอมรับและใช้ชื่อนี้ตาม เมื่อระเบียบโลกกำลังเปลี่ยนและสหรัฐอเมริกาไม่ใช่มหาอำนาจเบอร์เดียวของโลกอีกต่อไป ดังนั้นแล้วทรัมป์ผู้ซึ่งต้องการทำให้อเมริกากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง สิ่งที่เขาต้องการจะทำก็คือการขยายดินแดนนี่แหละค่ะ เพื่อที่จะชี้ให้ฝ่ายต่างๆของโลกได้รู้ว่าอเมริกากำลังจะกลับมายิ่งใหญ่ไม่เพียงแต่ชื่อแต่หมายถึงดินแดนของเขาด้วย
Donald John Trump, do solemnly swear.